ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีพุทธศักราช 2564 นายอุทัย นีอำมาตย์ โรงเรียนนาเพียงสว่างวิทยานุกูล ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ 22 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2531 ปัจจุบันอายุ 32 ปี เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย วุฒิการศึกษา ปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับ 1 สาขาวิชานาฏศิลป์ไทยศึกษา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 วิชาเอกนาฏศิลป์ ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งครู โรงเรียนนาเพียงสว่างวิทยานุกูล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 อายุราชการ 6 ปี 2 เดือน รายงานที่สะท้อนการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 คุณลักษณะ ข้าพเจ้ามีพฤติกรรมประจำตัวที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ซึ่งเป็นคุณลักษณะที่เป็นพฤติกรรมประจำตัว อันได้แก่ การยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายนักเรียนด้วยกัลยาณมิตร ด้วยกริยาวาจาอันสุภาพและไพเราะอย่างสม่ำเสมอ มีการแต่งกายที่เหมาะสมกับกาลเทศะ ถูกระเบียบของทางราชการ มีกิริยาอาการ ลักษณะท่าทางที่สง่างาม มีภาวะทางผู้นำ มีกิริยามารยาท การใช้สติปัญญา ความรู้ในการสอน การแก้ปัญหาต่างๆ ได้ดีและมีประสิทธิภาพ มีความสามารถในการเข้าสังคม และสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น ด้านที่ 2 การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจวิธีการบูรณาการสาระสำคัญทักษะชีวิต กับเนื้อหาสาระที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเลือกจัดกิจกรรมในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชุมนุมนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เนื่องจากว่าเป็นวิชาที่นักเรียนและข้าพเจ้ามีความสนใจ มีความถนัดในทักษะด้านนาฏศิลป์ เพราะวิชานาฏศิลป์สามารถที่จะสอนทักษะชีวิตให้กับผู้เรียนได้ทุกด้าน ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ บูรณาการทักษะชีวิตลงสู่แผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนในกิจกรรมตามกระบวนการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต โดยมีการสร้างบรรยากาศเชิงบวก ด้วยกิจกรรมนาฏศิลป์ที่หลากหลาย สอดคล้องกับรายวิชาศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์ ใช้สื่อ ใช้นวัตกรรมที่สนับสนุนให้นักเรียนพัฒนาการเรียนรู้และทักษะ มีการตั้งคำถามแบบ RCA เป็นคำถามที่ฝึกให้นักเรียนรู้จักใช้ทักษะชีวิต R หรือ Reflect การสะท้อนกลับ คือวิธีการสะท้อนความรู้สึกและความคิดที่ได้รับจากการปฏิบัติกิจกรรม C หรือ Connect การเชื่อมโยง คือเชื่อมโยงกับประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมา หรือที่ตนเองได้เรียนรู้มาแล้ว เป็นองค์ความรู้ใหม่ A หรือ Apply การปรับใช้ คือปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต มีการบูรณาการทักษะชีวิต มีการวัดและประเมินผลได้สอดคล้องกับพฤติกรรมทักษะชีวิต ที่กำหนดในวัตถุประสงค์ของแผนการจัดการเรียนรู้ และมีวิธีการวิเคราะห์ผล การประเมินผลการจัดการเรียนรู้ในภาพรวมและรายบุคคล โดยนำข้อมูลผลการประเมินไปใช้ในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ และปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับการพัฒนาทักษะชีวิตอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 3 ผลที่เกิดกับนักเรียน จากการพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียน โดยการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะชีวิต และมีผลงานเชิงประจักษ์ได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ดังนี้ 1. เด็กหญิงสารินีเทียวไทย ได้รับรางวัลชมเชย นักเรียนพระราชทาน ประจำปี 2559 เด็กหญิงปารวี หินมะพรม นักเรียนในชุมนุมนาฏศิลป์ ได้รับคัดเลือกเป็นประธานสภานักเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ประจำปีการศึกษา 2560 และได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนร่วมถวายงาน แนวปฏิบัติที่ดี ในโอกาสได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ปี 2560 ถึง 2561 2. ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ระดับชาติ นักเรียนจำนวน 16 คน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2562 3. ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ระดับชาติ นักเรียนจำนวน 10 คน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2562 4. เด็กหญิงพิมพ์ชนกทวงนา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับโล่รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ระดับประเทศ ประจำปี 2562 รางวัลหรือผลงานครูที่เกี่ยวข้องกับทักษะชีวิตหรือเทียบเคียง 1. รางวัลระดับเหรียญทอง 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2564 ชื่อผลงาน การอนุรักษ์วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามฮีตกุสุมาลย์ รักษาชาติด้วยวัฒนธรรม ประเภทด้านการจัดการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ ระดับภูมิภาค รับการคัดสรรจากครุสภา เตรียมเข้าแข่งขันในระดับประเทศ 2. ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2563 ประเภทนิติบุคคล คณะบุคคล โรงเรียนนาเพียงสว่างวิทยานุกูล 3. รับเข็มพระราชทาน ผู้ปฏิบัติงานกพด.ดีเด่น โครงการพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีพุทธศักราช 2563